สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีพฤษภทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่อง หมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพระอังคารย้ายเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิก เป็นดาวคู่ครองของคุณด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าดาวคู่ครองอยู่ในภพเรือนสหัชชะ แล้วก็ยังเป็นตำแหน่งนิดด้วย ก็จะเกิดในเรื่องของ มีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของความหงุดหงิดกวนใจบ้าง หรือเป็นช่วงที่อาจจะไม่ค่อยได้ดังใจในเรื่องของความรักอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ หรือเป็นเรื่องของการผิดใจ ในเรื่องของการพูดการจาที่จะอาจจะไม่ค่อยจะลงตัวหรือมีความเข้าใจผิดบางสิ่งบางอย่างก็ได้ที่จะนำความเอ่อเสียหายมาให้กับคุณทั้งคู่ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณทั้งคู่ด้วยนะคะค่ะแล้วก็จะมีในเรื่องของการเดินทางที่จะบ่อยขึ้น อาจจะบางท่านอาจจะ ช่วงนี้อาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะคะในบางคู่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเกิดผลในด้านใดกับคุณในช่วงที่ไพ่ทาโร่จะบอกอะไร ชาวลัคนาราศีพฤษภตามการแบ่งโหราศาสตร์ไทยคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมอย่างที่บอกทุกๆครั้ง อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัว ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ส่วนดาวพระอังคารจะย้ายในวันที่ หนึ่ง เมษายนถึงวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไพ่จะตีความออกมาว่าอย่างไร ชาวลัคนาราศีพฤษภ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรคะในช่วงที่ดาวพระอังคารอยู่ในภพเรือน สหัชชะของชาวลัคนาราศีพฤษภ เด็กถือถ้วยค่ะ การถูกอุปถัมภ์ การได้รับข่าวดี การรู้สึกว่ามีความ ภูมิใจหรือการได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูในช่วงนี้ก็ได้ The Devil ขึ้นมา ว้าว การถูกควบคุม บางท่านอาจจะอยู่ในช่วงที่มีในเรื่องของ ความรักเนาะ อาจจะมีความรักเข้ามา อาจจะมีความลุ่มหลง ความเสน่หาเข้ามา เป็นช่วงที่คุณจะเหมือนกับมีในเรื่องของความหึงหวง บางท่านอาจจะช่วงนี้คู่ของคุณหึงหวงคุณ หรือคุณก็อาจจะไปหึงหึงหวงคู่ของคุณก็ได้นะคะ Three of Pentacles แต่ก็จะเหมือนกับปรับความเข้าใจกันได้ ไม่ว่าจะเกิดความโมโหโทโสหรืออ่าเกิดการทะเลาะกัน แต่ก็มีในเรื่องของการเข้าใจกันในที่สุดนะคะ สิบถ้วยขึ้นมาความสุขเกิดขึ้น มีเกณฑ์ที่จะมีความสุขความสมหวัง การ เอ่อ แบ่งปัน แล้วก็ มันมีความเข้าอกเข้าใจกัน หกไม้เท้า เหมือนคุณยอมคู่ของคุณได้อะไรแบบนั้น The Moon ขึ้นมา แต่มันมีความวิตกกังวล ความรู้สึกหึงหวง ความรู้สึกอึดอัด แล้วก็ความรู้สึกว่ามันดึงดูดในเรื่องของ ความคิดมากเข้ามาเนาะ แล้วก็เป็นช่วงที่ อาจจะเบื่อเบื่อหน่ายๆกับบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น The Hierophant ขึ้นมาด้วย บางท่านก็สงบจิตสงบใจเนาะในช่วงนี้อาจจะมีความคิดฟุ้งซ่านอยู่ด้วย King of Wands แล้วก็ Knight of Pentacles คุณดูอาจจะโฟกัสในเรื่องของการหาเงินทองทำมาหาได้ทำมาหาเก็บในเรื่องของการเงินการทอง อาจจะเป็นช่วงที่คุณอยากจะเก็บเงินเก็บทองก็ได้ในบางท่าน ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาอาจจะเจอในเรื่องของการต้องดูแลครอบครัว การต้องหารายได้มาจุนเจือหรือมีความรู้สึก อึดอัดหรือการรู้สึกแบบ มีความว้าวุ่นใจ ความรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ทุกวันก็ได้ในบางท่านเนาะอืมรู้สึกว่า มันมองกันคนละแนว คุณอาจจะรู้สึกอยากได้กำลังใจ อยากจะได้รับการถูก เอ่อ เหมือนกับ ขาดภาวะของกำลังใจก็ได้ในบางท่าน อืม อาจจะรู้สึกว่า มันมีความวุ่นวายอยู่รอบตัวเนาะ อยากจะสงบอารมณ์ อยากจะอยู่เงียบๆ หรืออยากจะไปทำบุญ อยากจะหาความสุขทางธรรมก็ได้ในบางท่าน อาจจะเจอกับเรื่องของความวุ่นวายเข้ามาในช่วงนี้ ทำให้คุณได้ เอ่อ อาจจะมีปัญหาต้องแก้ไขหรือ ความอึดอัดบางสิ่งบางอย่างที่คุณเจอก็ได้มาก่อนหน้านี้ ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจะ หา อะไรที่มันทำให้คุณ มีความมี passion มีกำลังใจ มีความกระตือรือร้น เพราะคุณอาจจะเจอสภาพของการแบบ เบื่อหน่ายเนาะ มันขาดภาพ เอ่อ มันขาดกำลังใจ มันขาด passion ไป จริงๆคุณเป็นคนที่ ชอบเดินทาง ชอบการเรียนรู้ เอ่อ แล้วก็เหมือนกับเป็นคนที่ชอบเอาชนะเนาะ เอาชนะในเรื่องของการงาน การขยัน การ เอ่อ ทำมาหากิน ทำมาหาได้ของคุณ คุณเป็นคนที่กระตือรือร้นในด้านของการทำมาหากินมากๆ แต่อาจจะเจอในเรื่องของดาวพระอังคารที่เข้ามาสู่จุดนี้ แล้วทำให้แบบคุณดูเหนื่อยๆ ดูเบื่อหน่าย ดู ขาด passion ขาดกำลังใจ ขาดการกระตือรือร้นก็ได้ ทำให้คุณแบบ เหมือนกับคุณต้องหาอะไรที่มันไปกระตุ้นในเรื่องของความรู้สึกของคุณที่ทำให้คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่า มันมีความอ่อนแรงอ่อนกำลังอะค่ะ สิบเหรียญขึ้นมา มีเกณฑ์ที่ความสำเร็จในเรื่องของการเงินก็จะมีเข้ามา คุณดูจะต้องหา passion กำลังใจหน่อยเนาะ คุณดูจะต้องจัดการปัญหาแล้วก็วางแผนให้ดีๆ แล้วก็ ห้าไม้เท้า อ่อนล้า เป็นช่วงที่คุณจะต้องจัดการปัญหา มันมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องจัดการ ต้องแก้ไข แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องเหมือนกับ มันมีเรื่องที่ต้องจัดการเยอะมากเลย อืม ปัญหาความรัก ปัญหาการงาน ปัญหาเรื่องของเงิน แต่ในเรื่องของการเงินคุณน่าจะไม่ค่อยน่าเป็นห่วงอะไร แต่เป็นห่วงในเรื่องของ การงานที่มัน ติดติดขัดขัด หรือการงานที่มันมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องจัดการในช่วงนี้ แล้วก็เจอกับในเรื่องของคนที่ทำร้ายคุณเบื้องหลัง อาจจะขโมยผลงาน อาจจะ หักหลังคุณได้ในเรื่องของการงานได้เหมือนกัน แต่คุณเป็นคนที่โชคดีอย่างหนึ่ง ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเนาะ มันมีคนอิจฉาคุณอยู่ในช่วงนี้ ไม่ว่าคุณทำอะไรก็จะมีคนบ่อนทำลายคุณนะคะ ก็ต้องระวังคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์หรือเพื่อมาหลอกมาโกงคุณในช่วงนี้ด้วยในเรื่องของการทำงาน หรือแบบเหมือนกับมาเพื่อ ขโมยข้อมูลหรือ เอ่อ เหมือนกับความอิจฉาริษยาค่ะ ทำให้เขาทำในสิ่งที่เกินความคาดหมายได้เหมือนกันในเรื่องของการงาน เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเรื่องของงานอีกคะ ย้ายถิ่น บางท่านก็อาจจะหมายถึงการงานดูเติบโตก้าวหน้าการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบนั้นเกิดขึ้นก็ได้ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางเกี่ยวกับในเรื่องของหน้าที่การงาน บางท่านอาจจะเป็นงานที่ต้องแก้ไขปัญหา มันมีในเรื่องของการแก้ไขปัญหาแบบงานเร่งงานด่วนแบบนั้นเข้ามานะคะ งานที่จะต้องแบบว่ารวดเร็วแล้วก็ต้องทันเวลาอะไรแบบนั้นจะมีเข้ามา แต่เป็นช่วงที่คุณจัดการได้ คุณดูนิ่ง คุณดูไม่เอ่อเหมือนกับว่า มันมีปัญหาเข้ามาวุ่นวายมากๆ แต่คุณเป็นคนนิ่งใช้หัวคิดใช้ในเรื่องของความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว คุณมีสติมากๆในเรื่องของการแก้ไขปัญหาได้ดีด้วย แล้วก็ไม่ว่าจะมีปัญหาเข้ามาแค่ไหนคุณก็จัดการได้หมดเลย แล้วก็รู้ทันคนด้วยนะ ไม่ว่าจะมีคนเข้ามาหลอกมาโกงมาล่อลวงให้คุณลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณก็รู้ทันเนาะ อืม แล้วก็อาจจะแบบ ไม่ยุ่งเกี่ยวไม่ข้องเกี่ยวก็อยู่ๆก็แบบหันหลังเดินหนีไป แล้วก็ไม่ อืม ไม่ติดต่ออะไรกลับไปกับคนพวกนั้นก็ได้ คุณเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมรู้ทัน สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ดีในเรื่องของการงาน แล้วก็ถ้ามีปัญหาในเรื่องของการงานเข้ามาคุณก็จัดการได้ คุณอาจจะใช้เวลาก็ได้ ใช้เวลาในเรื่องของการพิสูจน์บางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ามาในช่วงนี้ในเรื่องของการงาน หรือบางท่านก็ อาจจะมีงานเร่งงานด่วนหรือปัญหาที่มันต้องเร่งด่วนเข้ามาในช่วงนี้คุณก็สามารถจัดการได้ บางท่านก็ช่วงนี้ทำงานเยอะค่ะ อาจจะทำงานหามรุ่งหามค่ำหรือบางท่านก็เอางานมาทำที่บ้านก็ได้ ดูทีมเวิร์คของคุณน่าจะ ดีค่ะ และช่วงนี้การงานดูเติบโตก้าวหน้า ก็เป็นช่วงที่คุณไม่ว่าคุณจะ พูดจะทำอะไรคุณก็จะดูเป็นผู้นำ มีคนรับฟังคุณ ไม่ว่าคุณจะเสนองานอะไรไปก็ดูการ ได้รับการตอบรับที่ดีในช่วงนี้ด้วย งานดูเติบโตก้าวหน้ามากๆ มีผลสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอน มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นกับตัวของคุณในเรื่องของการงานนะคะ อืม คุณดูมีไฟ คุณดูมีอำนาจด้วยในช่วงนี้ ไม่ว่าจะพูดอะไรก็มีคนคล้อยตามในเรื่องของการงาน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศี พฤษภในช่วงที่ดาวพระอังคารอยู่ในภพเรือนสหัชชะ ครอบครัวขึ้นมา การเงินดูอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ การได้ เหมือนกับจุนเจือครอบครัว บางท่านก็แบกรับภาระในเรื่องของครอบครัวเยอะ แล้วก็เหมือนกับ เป็นช่วงที่คุณใช้จ่ายเงินได้มีความคล่องขึ้น คือมีเงินเข้ามาเยอะเนาะ ถึงจะได้ใช้จ่ายได้ ก็เป็นเรื่องของการได้เงินเก่าๆ หรือเป็นช่วงที่คุณจะได้เจอคนหน้าเก่าๆ เพื่อนเก่า คนรักเก่า หรือมีเรื่องเก่าๆให้คุณ ได้มีความสุขในช่วงนี้ก็ได้ มีเกณฑ์จะได้เงิน แล้วก็มีเกณฑ์จะได้ สังสรรค์เข้าหาสังคมเก่าๆก็ได้ในบางท่าน บางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ ก็มีเกณฑ์จะได้เงิน แต่ว่าก็จะต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่าย อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่อาจจะไม่ได้วางแผนไว้มีเข้ามาในช่วงนี้ด้วย หึงหวงขึ้นมา มีเกณฑ์จะได้เงินนะ อืม อาจจะได้ใช้จ่ายกับ คนรักคู่ครอง หรือเป็นช่วงที่ มีเกณฑ์จะได้เงิน มีเกณฑ์จะได้ปลดหนี้ปลดสิน หรือ มันมีอิสระในเรื่องของการจ่าย บางท่านก็เป็นช่วงที่จะได้เดินทางท่องเที่ยว ใช้เงินที่จะมีความสุขเหมือนกับเติมความสุขให้กับตัวเองเนาะ ใช้เงินกับการเติมความสุข หรือเป็นช่วงที่เดินทางท่องเที่ยว เสียเงินกับการท่องเที่ยว แล้วก็เสียเงินกับบุตรบริวารลูกหลานก็ได้ในช่วงนี้ ก็มีเกณฑ์จะมีความสุขใช้เงินกับในเรื่องของการเติมความสุขให้กับตัวเองให้กับครอบครัว แล้วก็ คุณเป็นคนหาเงินเก่ง ยังไงคุณก็เอาตัวรอดในเรื่องของการจัดการปัญหาในเรื่องของการเงินได้ดี บางท่านก็อาจจะได้เงินเก่าๆนะคะในช่วงนี้ แล้วก็ใครที่ทำการค้าการขายในช่วงนี้การเงินจะคล่องขึ้นนะคะ มีเกณฑ์จะได้เงินหรือบางท่าน เอ่ออาจจะต้องระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของการเงินนะคะ เพราะว่าเดวิลขึ้นมามีคนที่หาผลประโยชน์รายได้กับคุณเหมือนกัน อาจจะเป็น call center หรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาในช่วงนี้ต้องดูดีๆในเรื่องของการเงินการทอง แล้วก็ บางท่านก็ คุณจะได้เงินจากความเสน่หาก็ได้นะคะ อาจจะได้เงินจากคนรักคู่ครองได้เหมือนกัน หรือ เอ่อ เงินที่เกี่ยวกับสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ มีเกณฑ์จะได้ มีเกณฑ์จะเฮงจะปังในเรื่องของการเงินการทองนะคะ การเงินคล่องขึ้น โฟลว์ขึ้น มีเกณฑ์การได้รับรายได้เข้ามาเยอะมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของสุขภาพของคุณเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีพฤษภ สุขภาพดีขึ้นค่ะ ดูคุณเอาใจใส่ สุขภาพได้ดี แล้วก็บางท่านอาจจะได้ ออกกำลังกาย อาจจะวิ่งจ็อกกิ้ง หรือ วิ่งระยะทางไกลอะไรแบบนั้นก็ได้ เหมือนคุณมีความสุขทางใจเนาะ ก็ร่างกายก็เลยตอบสนองในด้านของการมีสุขภาพที่ดี คุณดูมีความเข้มแข็ง มี สเตรนจ์อะค่ะ มีกำลังใจ มีความเข้มแข็ง แล้วก็ดูสุขภาพดีด้วยในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ไพ่สำรับนี้ครุครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะอวยพรหรือเตือนอะไรคุณคะ ในช่วงที่ดาวพระอังคารจรเข้าสู่ภพเรือนสหัชชะ แล้วก็ได้ตำแหน่งนิดด้วย แต่ว่าจะมีเรื่องของการเดินทางจะบ่อยขึ้นนะคะ ต้องระวังในเรื่องของการเดินทางหน่อยนะ เผาพริกเผาเกลือ บางท่านเนาะเนี่ยต้องระวังมีคนคิดร้ายกับคุณอะ แล้วก็ต้องระวังคำพูดของคุณด้วยนะคะ คำพูดของคุณอาจจะพูดดีได้ดี พูดไม่ดีก็ระวังด้วยเหมือนกัน เขาบอกว่าคิดร้ายสาปแช่งวาจาให้โทษเครียดแค้น ไม่ว่าคุณจะโกรธหรือ มีเรื่องของความโมโหโทโสอะไรก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูด อาจจะนำความเสียหายมาให้กับตัวเองได้หรือ ความใจร้อนการพูดตรงๆของคุณอาจจะนำความเสียหายมาในเรื่องของเชิงธุรกิจก็ได้นะคะ เพราะอาจจะพูดแล้วก็ทำให้ คู่ค้าคู่ขายคู่สัญญามีเกณฑ์กันแบบเขาฟังแล้วก็ตีความไปในทิศทางที่ผิดก็ได้ อืม บางท่านก็ระวังในเรื่องของการสาปแช่งใคร อย่าพูดอย่าสาปแช่งใคร เพราะวาจาจะให้โทษ สาปแช่งเขาก็จะเหมือนมันจะกระดอนเข้าหาตัวคุณด้วยเหมือนกันนะ พระศิวลีได้ลาภรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สินปราศจากโรคภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกว่าคุณจะ พ้นจากอุปสรรคในเรื่องของสุขภาพร่างกายที่ ย่ำแย่เนาะ ถ้าใครเป็นโรคเป็นภัย คุณก็จะปราศจากจากโรคภัย ชีวิตกำลังจะก้าวเข้าสู่ความเจริญรุ่งเรือง การได้รับผล การได้ทรัพย์สิน การได้ เงินทองที่จะเพิ่มพูนมากขึ้น แล้วก็พระแม่โพธิ์ศพมา มีอยู่มีกิน ความอุดมสมบูรณ์ พูนสุขข้าวปลาอาหาร ชีวิตจะอิ่มหนำสำราญ กินดีอยู่ดี การได้เงินทอง การได้ทรัพย์รายได้ที่จะมากขึ้น พรานบุญขึ้นมา วิชาอาคมได้ครอบครองมีเสน่ห์อารมณ์ขัน คุณดูมีเสน่ห์ แล้วก็ไม่ว่าทำอะไรก็จะมีคนคอยตาม แล้วก็ไม่ว่าพูดอะไรก็จะมีคนเชื่อถือคุณ ด้วยคำพูดคำเจรจา แล้วก็คุณดูมีเสน่ห์จริงๆในช่วงนี้ Devil ขึ้นมาเนาะ ก็มีในเรื่องของเสน่ห์ เสน่ห์ที่ดึงดูดในเรื่องของเอ่อคนเข้ามาชอบ หรือดึงดูดในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาได้ด้วย พูดแล้วมีคนเชื่อถือ แล้วก็ กุมารทองบริวารดูแลรักษาให้โชคให้ลาภเด็ก มีเกณฑ์ที่ การเงินของคุณจะดีขึ้น บางท่านได้บุตรบริวารเข้ามาในช่วงนี้ จะนำความก้าวหน้ามาให้กับคุณได้โชคได้ลาภได้เงิน บางท่านได้เงินจากเด็กนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ถ้าใครอยากมีลูก มีเกณฑ์จะได้ลูกในช่วงนี้ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีโอกาสดีต่างๆที่จะเข้ามา แต่ขอให้คุณอยู่ในศีลในธรรม อยู่ในความถูกต้อง ก็มีโอกาสเติบโตก้าวหน้าได้ด้วยเหมือนกัน บางท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางท่านได้โอกาสของการได้เงินได้ทองได้ทรัพย์เพิ่ม ได้ สิ่งที่อยากจะได้ในช่วงนี้ บางท่านอาจจะอยากเป็นหนี้เป็นสินในช่วงนี้กับการซื้อบ้านซื้อรถแบบนั้นได้เหมือนกัน ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ของมีมูลค่า ได้ของถูกใจ หรือมีในเรื่องของความรัก เพราะว่าคุณมีเสน่ห์จะมีแรงดึงดูดในเรื่องของความรักเข้ามา อาจจะเป็นความรักที่ถูกใจ เป็นความรักที่ลุ่มหลง หรือถ้าคนมีคู่อยู่แล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะหึงหวง ลุ่มหลงกันมากๆ ต้องระวังในเรื่องของความหึงหวงด้วยนะคะ อาจจะแบบบางบางท่านก็แบบ หึงหวงแบบไม่มีเหตุผลเนาะอืมก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดคำจาด้วยในช่วงนี้ ความมีอีโก้ ความเป็นอัตตาตัวตนของคุณอาจจะพูดในทิศทางที่ทำให้เกิด การทะเลาะการแตกหักได้เหมือนกันค่ะ ต้องระวังเนาะค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนม แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมาแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ